จำนวนคนแสดงก็เยอะแยะนะคะ แถมยังเม็ดเล่ยาวกันตั้ง 5 เพลงค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมองเผินๆ คงจะคิดว่า โอ้โห นางรำระดับมืออาชีพ แต่ว่าที่จริงแล้วนี่คือเหล่านางรำ LGBT ชาวเมียนมา ที่เป็นคนทำงานอยู่ในย่านมหาชัยนี่แหละค่ะ ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ที่รวมตัวคนที่มีใจรักในการรำค่ะมาโชว์มาเต้นรำกันรับงานแสดงด้วย อย่างที่เห็นนี่เป็นอีเวนต์ใหญ่ครั้งแรกเลยค่ะ เกิดขึ้นในงานสงกรานต์ชาติพันธุ์สาครบุรี วิถีแห่งสายน้ำซึ่งจัดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ถามว่าเวลาซ้อมรำกันแค่ไหนเขาบอกไม่ถึงเดือนค่ะ อาศัยว่าบางคนเนี่ยมีประสบการณ์อยู่แล้ว เคยเรียนเคยรำกันมาที่เมียนมาตั้งแต่เด็กๆ ก็เลยช่วยกัน create โชว์ออกมาได้สวยงามแบบนี้นะคะผสมผสานไปเลยค่ะท่ารำดั้งเดิมแล้วก็ท่าใหม่ที่คิดขึ้นเอง ซึ่งมากกว่าการได้โชว์ค่ะ นางรำ LGBT กลุ่มนี้ก็หวังเผยแพร่วัฒนธรรมเมียนมา ให้คนไทยได้รู้จักมากขึ้น ไม่ว่าจะด้านการแสดงด้านการแต่งกาย อย่างชุดที่ใส่มาค่ะ เป็นผ้าถุงจากเมืองทวายนะคะ มีโชว์แล้วจะขาดของกินไม่ได้ค่ะ หนึ่งในขนมที่ชาวเมียนมาต้องทำกันในช่วงสงกรานต์คือโมโลยีป่อหรือว่าขนมปังลอยน้ำค่ะ หน้าตานี่กลมๆคล้ายบัวลอยนะคะ แต่ว่าต่างกันตรงที่สอดไส้เข้าไปเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ กินคู่กับมะพร้าวขูดฝอย ก็จะคล้ายๆ ขนมต้มของไทยนะคะ เป็นขนมดั้งเดิมที่ยังหากินได้ง่ายในเมียนมา แต่จะอร่อยที่สุดก็ช่วงสงกรานต์ค่ะ ชาวเมียนมาก็จะมารวมตัวกันทำขนม ได้ทั้งความอร่อยแถมยังได้ความสามัคคีค่ะ
So usually make doing in the Thingyan Festival. So people are usually made in their homes or other made at the temples,
คนนี้ เยชาง สุค่ะ ชาวเมียนมาที่มาสืบทอด
and they donate to the monks and the travelers or visitors
สูตรขนม โมโลยีป่อนะคะบอกว่าช่วงสงกรานต์ของทุกปีคนเมียนมาจะ
during the
ต้องทำขนมชนิดนี้ค่ะแต่ละบ้านจะมาช่วยกัน
water festival. Using is the sticky rice
ทำส่วนหนึ่งแจกจ่ายกันกินใน
and
ครอบครัวนะคะ
inside the palm jaggery.
และอีกส่วนค่ะไปแบ่งกันทำบุญถวายพระ
Some inside the pepper
ถือว่าเป็น ขนมดั้งเดิมของคนเมียน
for friends,
มาซึ่งนอกจากไส้หวานแล้ว
to their friends,
มีทำไส้เผ็ด
and they make it together
จากพริก
and share together for free.
พม่าด้วยนะคะ
Using is the sticky rice
ได้รับความนิยมค่ะทั้งในคนรุ่นเก่าแล้วก็คนรุ่นใหม่เลยค่ะ
and inside the palm jaggery.
ก็คือตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกก็มีความสุขที่มาได้รำแบบตัวแทนอะไรประมาณนี้ครับรำก็คือแบบว่าคิดขึ้นมาเองครับ แล้วทีเนี้ยรำให้มันแบบได้สมัยใหม่ก็คือทันสมัยอะไรประมาณนี้ครับ เราเปลี่ยนวิธีการก็คือเราตัดต่อเพลงเอง ซ้อมเองอะไรประมาณนี้ครับ
เทศกาลสงกรานต์งานใหญ่ของพี่น้องชาวเมียนมานะคะ ก็ตื้นๆแบบนี้นะคะ นะเล่นน้ำกันนี่ไม่แพ้คนไทยเลยค่ะคุณผู้ชม จัดพื้นที่ค่ะในชุมชนแรงงานย่านมหาชัย เอาเป็นโซนเล่นน้ำแบบนี้นะคะ ให้พี่น้องชาวเมียนมาได้สนุกกันเต็มที่ค่ะ คนที่มาร่วมงานส่วนใหญ่ก็บอกว่าปีนี้คึกคักกว่าปีก่อนนะคะ มีดีเจมีร้องเพลงพม่ากันครึกครื้นค่ะ เพราะว่าคนเนี่ยไม่ได้กลับเมียนมากันเยอะด้วยสถานการณ์ทางการเมืองที่ไม่แน่นอนด้วยนะคะบางส่วนก็เลือกค่ะฉลองสงกรานต์ในไทยกันแทนก่อนจะกลับมาลุยงานกันต่อค่ะ
สนุกค่ะ มีเพื่อนเยอะด้วยค่ะ เพราะว่าตรงนี้คนพม่าเขามาในเมืองไทยเยอะค่ะ เขาไม่ค่อยกลับบ้านกันค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี
งานสงกรานต์สมุทรสาครปีนี้นะคะ จัดใหญ่เป็นปีแรกเลย เพราะว่าได้ความร่วมมือจากวัฒนธรรมจังหวัดทำให้นอกจากโชว์ของฝั่งคนพม่าแล้ว ยังมีโชว์จากฝั่งไทยค่ะ เป็นการแสดงโขนของนักเรียนโรงเรียนเอกชัยด้วย เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะคะ ระหว่างไทยแล้วก็เมียนมาค่ะ